อ่ะแม่มาถือ เดี๋ยวให้พ่อเสร็จก่อนแล้วแม่ก็เปลี่ยนกับพ่อ
เออ
เดี๋ยวไปดูแอนจมน้ำก่อน
เออ ไปดูแอนจมน้ำ
เมื่อกี้พ่อไม่ได้กดอ่านนะคุยคนเดียวไปเยอะ
อัดแล้วใช่ไหม อ่า นี่ตอนนี้กำลังรดน้ำดำหัวกันอยู่นะคะ นี่ ตลาดน้ำไทรใหญ่นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เล็กอ่ะพี่เล็กพี่เล็ก
มาพี่เปี๊ยกมาถ่าย อ่ะ
เปียกแกพูดเก่ง
น้ำออกมาจากไหนอะ
อ่ะพูดด้วย
คันหรือเปล่า
โอ้ยหนูเอามาจากบ้านกองสามชั้นเลยค่ะเฮีย
ถ้าคันขึ้นมาก็ใช่แหละ
ถ้าผื่นขึ้นนะตัว
ครับตอนนี้เป็น แม่ออนะครับ
แววไม่เป็นไรค่ะหกสิบขึ้นเท่ากันเสมอกัน
แม่ออคนที่ลวกก๋วยเตี๋ยวเส้นของอุเทน
ปีสองปีไม่เป็นไร
กำลังรดน้ำพี่แววครับ
แหมพี่แวว
พี่แววเป็นเจ้าของตลาดน้ำไทรน้อยครับโซน อร่อยรสซุ้มมังกรนะครับโซนนี้ครับผม เรามาเที่ยวมาอะไรมานั่นได้ครับจะมีกิจกรรมตลอดครับช่วงไม่ว่าตรุษจีนปีใหม่ ทางตลาดเราจะมีกิจกรรม
เก่าไหมเนี่ย แกพูดเก่งอ่ะ เสียงหล่อด้วยนะ
หล่อตรงไหนเนี่ย
หล่อลึกลึกหล่อไป
<laughs> นี่คุณพี่เหลิมครับร้านขายน้ำตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวแล้วครับผม เอาแล้วนี่คือพี่เปียครับพี่เปียที่ขายน้ำอยู่ตรงก๋วยเตี๋ยวร้านท่าอุเทนครับผม อ่ามาถึงก็นี่คือเฮียก้องครับเจ้าของตลาดครับผม เจ้าของตลาดของลอดสมมังกรเฮียเป็นคนที่ใจดีมากครับผม แน่พี่เหลิมจ้าดูความสนุกเฮฮาครับ
เปีย เปียกถึงกางเกงในเลยนะ
นี่ พี่ครับผิดข้างแล้วครับ เหรออ๋อย้อนสอนย้อนสอนแล้วครับ
นะดูไปทางกางเกงในเลย
เออไม่ย้อนสอนเลยนะเนี่ย
ครับผมเช่นกันครับ
พี่นี่พี่กองเย็นเจี๊ยบเพราะมันเย็น
ครับ
เออ
ความเจริญครับ
พี่กองเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะมันเย็นไงน้ำมันเย็น
ใช่สิ
นี่คือ พี่ของร้าน ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับผมก็อยู่ตรงข้ามกับร้านท่าอุเทนกับเด็กเส้นอุบลนะครับ ดูข้างหลังนะครับนี่คือชื่อร้านเขา
ครับมีความสุข
เอ๊ะไม่ใช่อันนี้เนี่ยนะ นี่นี่มานี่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 คนนี้มานี่หน่อยเดินนี่มาหน่อย นี่ครับคือร้านของครับเดี๋ยวหันหลังมาหันหลังมาชื่อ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  ชื่อนี่ไงชื่อร้านเขาครับมาเที่ยวมาอะไรมารับทานได้นะครับผม
คิดแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปทำฝาก็แตกเมื่อเช้า
ค่ะพี่เปียมาพี่เปียมา
นี่ครับนี่ก็คือลูกสาวพี่กองครับผม
มามาพี่เปียนั่งมาพี่เปียนั่งมา
สวัสดีค่ะก่อนครับสวัสดีจ้า
เพราะพี่นะคะที่มีวันนี้ค่ะพี่เปีย
เอาครับเอาละครับเออ เล่นน้ำนะครับเล่นน้ำอะไรครับผม
จะไม่เห็นซีทูเลยอ่ะ
<laughs>
ดีแล้วเป็นหนูแล้วที่ไม่บอก
ฮาฮานะครับฮาฮาฮา เราเล่นนะ ในกลุ่มของพวกเราครับวันนี้ไม่ได้กับคนเยอะมากนะครับ
จังเลยใช้อะไรเนี่ยหอมจังเลย
อืม
หอมมากอ่ะ ไม่ไม่เป็นไรเปียกก็หอมนะพี่
ครับ
เปลี่ยนไปถึงกางเกงในเลย เอ๊ะแล้วก็ไอ้คนถ่ายยังไม่โดนเลยนะเนี่ย คนถ่ายยังไม่โดนเลยนะเนี่ย เออยังยังไม่เปียกนะ
นี่คือลักษณะเลิกเออ
เอาหมดแล้วเหรอโอ้โห มาแอนพร้อมกันพร้อมกันมา
เออขอบคุณครับ
เย็นเลยเนี่ย ตายแล้ว
นี่คืออุเทนครับกำลังรดน้ำพี่แววครับ ใครมาตลาดน้ำเราต้องเจอแน่นอนครับสองคนนี้เฮียก้องกับเจ๊แววครับ แล้วก็พี่เหลิมครับนั่งขายน้ำอยู่
ร่ำรวยร่ำรวยนะ
นี่คือที่มาของตลาด
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทีมนี้
ของชื่อก๋วยเตี๋ยวข้าวอุเทนครับผม
แล้วดูเน็ตหรือยังได้ดูในไลน์ยัง ยังเลยใช่ไหม
ยังเดี๋ยวตอนเย็นๆนะ
เอารปภหน่อยรปภหน่อยเออเอาเนี่ย ที่รปภเราเนี่ยแต่งตัวเหมือนตำรวจเลยนะครับผมเนี่ยคอยดูแลความสะดวก
ติ๋วใช่ไหม
ดูแลความสะดวกการจอดรถจอดลาให้ใครมาทักทายแล้วก็หาที่จอดรถให้ครับนิสัยดีอะไรดีใช้ได้ครับผม
อ้าวแล้วห้ามเลี้ยวนะ อ้าวดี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 อ้าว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  นะ
ตลาดญี่ปุ่นนะต้องก่อน
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วแล้วเรารู้ยัง ว่าเราได้รางวัลน่ะ
คืออะไรครับผม
พี่แกดูดิครอบครัวทั้งหมด
ยังมีพี่ติ๋มอยู่ใช่ไหมอ่ะมามานี่
อ่าเรา
โอ้ อ้าเป็นหมด
อ้าว
ได้รับรางวัลแต่งกาย
ห้าเท่านั้น
อ๋อโอ้ย นี่ครับคือรางวัลที่แต่งกาย
รับไป
แต่งกายสงกรานต์ยอดเยี่ยมครับ
แล้วรางวัลข้าง
เปล่าไม่ใช่
เพราะอะไรแต่งแต่งกายสงกรานต์ที่แต่งอยู่หลานเดียวใช่ไหม
แล้วรางวัลข้างเคียงอ่ะ
หัวหน้าครอบครัว
มามามาเดี๋ยวหนูถ่าย
อ่า เอ๊
อ่า
เพียงอ่ะ
พี่เปียกพี่เปียก
แม่ถ่ายรูป
ค่ะ
น่ะสองคนอ่า
ทำไมเราไม่เห็นมีส่วนร่วมเลยอ่ะ ทำไมเราไม่มีส่วนร่วม
ปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ
เอ๊นี่ได้รับรางวัล
อ้าว
รางวัลอะไรนะคะพี่แวว รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมนะ คะเฮ้โห
มาอยู่ร้านเดียวในตลาดครับ
<laughs> แต่งมาอยู่ร้านเดียว ขอบคุณนะคะ เฮ้
มันกี่ร้อยคะ มันสี่หารห้าได้ไหมคะ
ร้าน
ห้าจะพอดีเลยนะคะห้าคนเนี่ยค่ะ
เออ
สี่คนนะ
สี่คนสี่คนนะ
ขอบคุณที่เป็นสีสัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็
เอ๊ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอจบแค่นี้นะครับมีโอกาสดีๆข้างหน้าเราจะเจอกันใหม่
เอ๊
นะ
อ๋อ